สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบในรายการตะลุยศูนย์ วันนี้เราไม่ได้อยู่กันที่กรุงเทพค่ะ เรามากันที่ชลบุรี และอยู่ที่ศูนย์อะโทมี่แหลมฉบัง Power เซเว่น ค่ะ หัวหน้าศูนย์จะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับหัวหน้าศูนย์อะโทมี่แหลมฉบัง Power เซเว่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แอนนะคะจะพาน้องโบแล้วก็ทุกๆคนนะคะมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้แหลมฉบัง Power เซเว่น ค่ะ
ไปกันเลยค่ะพี่แอน
โอเค ด่านแรกนะคะ เปิดประตูเข้ามาปึ้งจะเจอนี่ค่ะสองสาวคนสวยค่ะนะคะ คอยดูแลแล้วก็เรื่องของการบริการให้กับลูกค้าทุกๆท่าน
อืมประจำอยู่ที่ศูนย์ทุกวันทุกคนก็สามารถมาใช้บริการได้
ใช่ใช่ค่ะ ในส่วนที่สองนะคะเป็นส่วนของเห็นเวทีเขียวๆแบบนี้นะคะ stage อยากจะบอกว่านะคะอันนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะเราจัดงาน
อ๋อ
อี ซี เอ็ม หรือจัด House Meeting ต่างๆนะคะหรือ Center Meeting เนี่ยตรงบริเวณตรงส่วนนี้นะคะก็เราจะมีการฝึกพูด leader ของเรามาพูดเป็น speaker ในการพูดเรื่องของแนะนำสินค้าโอเคในส่วนนี้เป็นส่วนของตัว shelf เรื่องของสินค้าในการแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะว่ามีอะไรบ้างและที่สำคัญเรามีตัว test สินค้าให้กับสมาชิกทุกๆคนนะคะทุกสายงานนะคะเน้นค่ะทุกสายงานเข้ามา test สินค้าได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
แล้วด้านนี้เป็นอะไรคะพี่แอน
ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการ test สินค้าจริงๆแล้วนอนนวดกันจริงๆจังๆนะคะเพื่อจะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้โดนของนะคะได้ใช้ของแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นสมาชิก
โดนของ
Atomy แล้วก็เป็นลูกค้าที่น่ารักของ Atomy ต่อไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสองนะคะโซนนี้เป็นห้องอะไรคะพี่แอน
สอง โซนชั้นสองนะคะเป็นห้อง meeting สำหรับผู้นำแล้วก็สมาชิกที่ต้องการที่จะมาประชุมกลุ่มย่อยนะคะวันนี้ชั้นสองเรามีสองห้องค่ะอย่างห้องประชุมแรกนะคะ meeting room ห้องที่หนึ่งนะคะก็เนี่ยค่ะข้างในนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จุคนได้ประมาณ ห้าถึงหก คนนะคะเราก็จะมีส่วนห้องที่สองเนี่ยค่ะก็เหมือนกันค่ะแต่จุได้มากกว่า ห้าถึงหก คนนะคะก็ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ค่ะได้เกือบสิบคนเลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็มีการพูดคุยเรื่องของสินค้าแล้วก็วางแผนกันตอนนี้นะคะก็มีพูดคุย
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ก็ขอเลยนะคะ
และตอนนี้เรามาอยู่กันที่ชั้นสามค่ะก็จะเป็นห้องสัมมนาที่พี่แอนบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะ
สาม ใช่ค่ะว่าปีหน้านะคะเราจะจัดงานสัมมนากันค่ะบนชั้นสามนี้นะคะจุคนได้เกือบห้าสิบคน
ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่แอนกันเล็กน้อยนะคะยังไงก่อนอื่นให้พี่แอนแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะชาลอตโรสมาสเตอร์ธิดารัตน์บรรพลทองค่ะ
ก็อย่างที่ทุกคนเนี่ยทราบกันเนาะว่าพี่แอนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีธุรกิจหลายอย่างมากๆตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นหัวหน้าศูนย์อีกทำไมพี่แอนเนี่ยถึงตัดสินใจที่จะมาเปิดศูนย์การเรียนรู้
ต้องบอกว่าพี่แอนไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าศูนย์การเรียนรู้เป็นยังไงแต่พอได้มาศึกษาแล้วมาเรียนรู้จริงๆแล้วคือศูนย์การเรียนรู้ถือว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะนักธุรกิจชั้นดีเลยค่ะว่าไม่เข้าใจด้วยนะว่า หกเปอร์เซ็นต์ อะไรมายังไงในตอนแรกนะคะแต่สิ่งสำคัญคือเราจะเติบโตได้อย่างไรจากการที่เรามีสมาชิกมีเครือข่ายของผู้บริโภค และความโชคดีคือเรามีเครือข่ายคือนักธุรกิจ
อืม
เข้ามาแจมอยู่ใน partner ของเราด้วย
วิธีการบริหารศูนย์
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
เราใช้ว่าวิธีการบริหารงานแบบดาวกระจาย
อืม
สิ่งสำคัญที่เป็นอุปสรรคและเงื่อนไขนะคะกับของพี่แอนก็คือในเรื่องของเวลา เราใช้วิธีการก็คือไปตามจุดต่างๆที่ผู้นำเราเกิดขึ้น กระจายสินค้าต่างๆไปตามจุดต่างๆ และที่สำคัญคือเราสร้างพื้นที่การเรียนรู้คือ learning space ให้เกิดขึ้น
ระหว่างทางการกระจายสินค้าของเรา <laughs> ในดาวกระจายของเราก่อนจะเป็นดาวกระจายตรงนั้นเนี่ยพบเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
พี่แอนเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้เป็นหลักอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ของตัวเองนะคะและพี่แอนก็ใช้วิธีการแก้ไขที่สุดก็คือเราคุยกับ partner ของเราในพื้นที่ค่ะแล้วมาคุยแล้วมาสร้างเอ่อเขาเรียกว่ากิจกรรมที่เขาสามารถที่จะ run ขับเคลื่อนด้วยตัวของเขาเองได้ค่ะเราต้องมีคนประจำอยู่แทนตัวเราแต่ที่จริงแล้วเนี่ยอยากจะได้แอนที่หนึ่งแอนที่สองแอนที่สามต่อไปอีกนะคะ
อืม อนาคตนะคะอยากพัฒนาอะไรไหมคะรวมถึงตัวเองในฐานะของหัวหน้าศูนย์แล้วก็รวมถึงตัวศูนย์การเรียนรู้ด้วย
ถ้าส่วนของตัวเองก็คือเรื่องของการจัดสรรเรื่องของเวลาและเรื่องของข้อมูลเรื่องของสินค้าการลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าซึ่งนอกจากการใช้ของแล้วอ่ะต้องมีความรู้เรื่องข้อมูลเรื่องสินค้าเพื่อจะถ่ายทอดให้กับ
อืม ค่ะ
partner อย่างถูกต้องด้วยนะคะ
อืม
ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ก็เราก็จะมีจัดห้องสัมมนาเล็กๆนะคะจุได้ห้าสิบคนข้างบนรับรองปีหน้าเจอกันแน่นอนค่ะ
ฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเปิดศูนย์ดีไหมหรือว่าคนที่เปิดศูนย์แล้วเนี่ยแล้วตอนนี้เหมือนการจัดการการบริหารยังอาจจะยังไม่เป็นไปตามแผนหรือยังไม่เติบโตเท่าที่ควร
ส่วนที่คนที่กำลังตัดสินใจที่กำลังจะเปิดศูนย์นะคะถ้าคิดว่าจะได้กำไร หกเปอร์เซ็นต์ นะคะบอกเลยค่ะว่าอย่าหาทำค่ะนั่นคือความคิดที่ผิดเลยนะคะแล้วคุณต้องกล้าที่จะแบ่งปันและเสียสละที่แท้จริง
อืม
และที่และส่วนที่สองส่วนสำหรับคนที่เปิดศูนย์อยู่แล้วนะคะแอนจะบอกว่าแอนให้กำลังใจนะคะพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะคะเรามาถูกทางแล้วค่ะถ้าวันนี้นะคะเราตัดสินใจให้ธุรกิจอะโทมี่อีกธุรกิจหนึ่งทางรอดของพวกเราทุกคนค่ะมันไม่ใช่แค่ทำให้เราได้ตังค์เท่านั้นค่ะแต่มันกำลังหมายถึงว่าเรากำลังสร้างคนอีกหลายๆคนให้กลายเป็นเศรษฐีนิสัยดีรากฐานที่สำคัญก็คือศูนย์การเรียนรู้นี่แหละค่ะ
ค่ะ ทางมาถึงช่วง Center พี่พี่แอนเนี่ยใช้สินค้าโทมี่เนี่ยทั้งเว็บไซต์เลย
ใช่ค่ะ
ขอที่หนึ่งในดวงใจค่ะ
ทุกอย่างมันเป็นที่หนึ่งของดวงใจจริงๆนะคะแต่ถ้าเกิดที่เด็ดจริงๆแล้วทำให้พี่รู้สึกว่ามันทำให้พี่เปิดใจครั้งแรกก็คือตัวนี้ค่ะ Deep Cleanser ตัวนี้
อืม
ตัวนี้นะคะเซตเปิดใจแต่พี่แอนทำไมถึงเลือก Deep Cleanser คะเพราะ Deep Cleanser คือตัวแรกค่ะเป็นตัวที่จะทำความสะอาดผิวหน้าว่าหน้าพี่แอนเกิดจากปัญหาติดสารสเตียรอยด์แล้วก็แก้ด้วย Deep Cleanser ใช่ค่ะเป็นตัวแรกนะคะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ลองใช้และที่สำคัญค่ะต้องถูกวิธีด้วยมาเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้นะคะ
Deep Cleanser ค่ะสำหรับวันนี้ทางบริษัทต้องขอขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะ ที่ให้เรามาตะลุยศูนย์
ค่ะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิก Atomy ทุกๆคนค่ะ
ก็เทปหน้าเนี่ยโบจะไปตะลุยศูนย์ที่ไหนพี่ๆหัวหน้าศูนย์เตรียมตัวกันให้ดีนะคะ แล้วพบกันในรายการตะลุยศู
ตะลุยศู
นย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นย์